อีกแล้ว อีกแล้ว
สวัสดีครับผมพ่อเจริญเนาะครับผมเฮ็ดหยังอยู่น้อครับ
โอ้ดำนาอยู่ครับผมเฮ็ดจั่งใดครับ
คือบ่เห็นอั่นรายงานราคาเนาะครับผมมื้อนี้มื้อสุดท้ายแล้วเด้อครับผมเดี๋ยวมันสิส่งบ่ทันเด้ครับ
เอาต้องรายงานมื้อนี้บ่ครับ
รายงานให้ผมตอนนี้เลยได้บ่ครับพ่อ
เฮ็ดจั่งใดน้อบาดนี้ล่ะผมค่าดำนาแหมค่าเวียกอยู่แหมหัวหน้าเดี๋ยวจั่งใดนี่
โอ้จั่งซั้นบ่ครับ ถ้าเอาจั่งซี้เดี๋ยวผมไปสอนใช้งานแอปราคาฟาร์มให้อยู่นาเด้อครับผมเด้อ
โอ้ได้ได้ได้ครับมาเลยหน้าผมนี่แหละอยู่หม้องเก่านี่แหละ ครับ
รอผมอยู่หั้นล่ะเด้อครับผมเดี๋ยวผมไปตอนนี้เลยครับผมครับสวัสดีครับครับ
ยากแท้น้อหัวหน้ากู เฮ้ยค่าเวียกค่างาน เฮ้ย
สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับพ่อเจริญ สวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับหัวหน้าเอมาจังไดครับ
มาฮอดแล้วครับมาฮอดแล้วนี่จะมาสอนเฮ็ดแอป้
ครับ โอ
ราคาฟาร์มครับมาเบิ่งมาเบิ่ง
โอ้ที่โทรมาเมื่อกี้เห็นบ่ครับ
แม่นครับมาจังเร็วเลย
โอ้เอาครับจังไดครับจังได
นี่จังสี่ครับผมนี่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 
เออวันนี้ได้เวลารายงานราคาแล้วนี่ ไปรายงานราคาดีกว่านะ สมุดรายงานราคาแม่อยู่ไหนเนี่ย ฮะสมุดรายงานราคาแม่ โอ้ยสมุดรายงานราคาฉัน จะทำยังไงล่ะทีเนี้ย
ไม่ต้องห่วงครับผมมีตัวช่วยนี่เลยแอปราคาฟาร์ม
แอปพลิเคชันราคาฟาร์ม โดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร มีวัตถุประสงค์เพื่อรายงานและติดตามราคาสินค้าเกษตรในแต่ละช่วงเวลาที่เกษตรกรขายได้ เศรษฐกิจการเกษตรอาสา หรือ สกอ เข้าใช้งานระบบเพื่อรายงานราคา เจ้าหน้าที่ที่ดูแลข้อมูลราคา สามารถดูข้อมูลจากโปรแกรม SKM Report และบุคคลทั่วไปสามารถดูข้อมูลราคาได้โดยที่ไม่ต้องเข้าสู่ระบบค่ะ
ใช้งานง่ายสะดวกจริง อยู่ที่ไหนก็รายงานราคาได้ ต้องนี่เลย แอปราคาฟาร์ม
ในปัจจุบันทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน รวมทั้งประชาชนทั่วไป มีความต้องการใช้ประโยชน์ข้อมูลราคาสินค้าเกษตร ซึ่งแอปพลิเคชันราคาฟาร์ม สามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างสะดวกรวดเร็ว เป็นปัจจุบันและตอบโจทย์ความต้องการค่ะ ขอบคุณค่ะ